โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมา ธรรมกุศลยาสมิงสมาเยกัมมาวจาลกุศลจิตตังอุปนาโหติโสมานะ อาคตังญาณสัมปยุตังรูปารมานังวาสทารมานังวา รามานังวาราสารมานังวาโพธาปารมานังวาธรรมารมานังวา วาปนาลปตาสมิงสมาเยปัสโสติอวิเคปโหติเยวาปนา สมาเยอัญเยปิอธิปติจสมุปนาอารูปิโนธรรมาอิเมธรรมกุศลาปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญา สังขารขันโทวิญญาณขันโทตถากตโมรูปขัน กินจิรูปะอติตานาคตาปัจจุปนังอาชตาวะปะอิทาโอราลิกาวาสุขุมาวะนวปนิตาวายังทุเลวะสันติเกวตาเทกาชาอภิสัญญุหิโตอ คิปิโตอายาวุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะ ตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุเตนะวิปยุตังวิปยุเตนะสัมปยุตังอสังฆหิตังชาปล ชาปัญญติโยคันธปัญญติอายตนะปัญญติธาตุปัญญติสัจจปัญญติ ปัญญติบุคลปัญญติกิตาวตาบุคลานังบุคลปัญญติสมายาวิมุอสมายาวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานาธรรมโม นาธรรมโมเจตนาภโพอนุรักขานาภโพปุโตชโนโกตาระภูพายุปรโตอภายุ ปภะคะมาโนอภะคะมาโนนิยโตอนิยโตปฏิปนาโกภะเลติโตอาระ ตายปฏิปโน โอคะโลปาลปฏิสัจจิกตาปารามาเตนะ อติกาโตปารามาโตตโตโสบุคโลปาลปฏิสัจจิกตาปารามาเตนะติ วัตเพอาชนะหินิคาหจิบุคโลปาลปฏิสัจจิกตาปารามาเตนะเตนะวัตเรวัตปิโยสัจจิกโตปารามาโตตโตโสบุคโลปาลปฏิ ปรมัตถินัตถิมิจฉา เยกิจิกุสลธรรมสัพเพเตกุสลมูลาเยวะปนะกุสลมูลาสัพเพเตธัมมกุสล เยกิจิกุสลธรรมสัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุสล นะเอกมูลาสัพเพเตธัมมกุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมานาปัจจโยสหชตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชตปัจจโยปัจจชตปัจจโยอาเสวนาปัจจโย วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
สาธุ ครับตอนนี้การประกอบพิธีทางศาสนา ทางการปรณาทัตทาน เทศหนึ่งกัน พร้อมกับสวดปฏิกาเจ็ดกัมปี ของทางพระเดชเถรเจ้า ทางวัดนางโจนะครับก็ จบลง ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีเข้าสู่การนอบน้อมแด่ใจไหว้สา ถวายปัจจัยไทยธรรม แด่พระเจ้าเจ้าต่างสามนะครับ ทางนี้ทางนั้น ทางครอบครัวของ ทาง นางสาว จุฑานัท อัครมังกรคิงนะครับ พร้อมกับทางครอบครัวของคุณแม่อุ่นเรือน วันนี้ก็เป็นเวลาคืน แรกของการปฏิบัติเบื้องต้น ก็ขอนอบน้อมให้กับตังพระหลวงบ้านเข้าสู่ตัง พระพุทธเทมมาละหนึ่งครับ ประเคน จตุปัจจัยแด่พระ รัตนตรัยแก้วสามประการ หลังจากนั้น ถวายแด่องค์เพศ ท่านรองเจ้าอาวาสท่านอาจารย์ไกรสอนอิสโรเป็นต้นเมตตาคุณนี้ เรียนเชิญคุณแม่อุ่นเรือนนะครับเนาะเข้าถวายกัณฑ์เทศนะครับ หลังจากนั้นถวายแด่องค์สวดจตุรวัตรสี่รูป ทางครอบครัวนะครับ ของนางสาวสุธนัท อัครมังกรพิมพ์ เรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับ เข้าสู่ยังองค์สวดจตุรวัตรนะครับ สี่ท่าน แล้วก็มามอบปฏิกละป้ออาจารย์หนึ่งท่านนะครับ คุณพี่อันหนุ่ยนำทีมก็ได้นะครับเนาะ